วันนี้มีข่าวดีมาบอก เรื่องการดูแลข้อเข่า และข้อต่อของร่างกาย ลองฟังดูครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนชนิดที่2ฮะเป็นชนิดที่ไม่โดนทำลายนะฮะทำให้มีสิ่งสำคัญอันนึงคือมีสารที่ช่วยลดการทำลายข้อฮะในคนที่เป็นโรคข้อเสื่อม คอลลาเจนชนิดนี้เนี่ยชื่อว่าชนิดที่2ก็เลยชื่อว่า2ฮะ UC2 2 คือ 2 UC ก็คือว่าเป็น undenature collagen ซึ่งแปลว่าคอลลาเจนที่ยังไม่โดนทำลายนะฮะเป็นชนิดที่2แล้วก็เป็นของที่เป็นคอลลาเจนที่มีงานวิจัยมากที่สุดในโลกนะฮะ งานวิจัยของคอลลาเจนชนิด2ตัวนี้เนี่ยในคนไข้เนี่ย ประสิทธิภาพสูงกว่า ที่มีการเทียบกับคนที่กินกลูโคซามีน แล้วก็สูงกว่าที่กินกลูโคซามีนและบวกคอนดอยตินด้วยฮะซึ่งกลูโคซามีนกับคอนดอยตินเนี่ยเป็นยาซึ่งขายไม่ได้ในอาหารเสริมแต่ขายในร้านขายยาและที่คุณหมอสั่งโรงพยาบาลแต่คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยเป็นประสิทธิภาพสูงกว่าในวงการจากการวิจัยนะฮะเรามาดูกันนะฮะ เนื่องจากว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยกลไกหลักเนี่ยคือการลดการทำลายข้อ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทานเยอะฮะเราทำมาเม็ดละ20มิลลิกรัม มันจะช่วยอะไรบ้างจริงๆแล้วนะฮะ โรคข้อเสื่อมเนี่ย ข้อเสื่อมที่เราเห็นกันนี่นะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นกระดูกอ่อนสึก มันจะถลอกปอกเปิดแบบนี้เลยนะฮะทีนี้ที่เรากินคอลลาเจนกันเนี่ยเราก็หวังให้มันไปเสริมรอยสึกอันนี้แต่เราก็พบว่ารอยสึกอันนี้เนี่ยมันสึกจากการ สร้างน้อย และโดนทำลายเยอะ การสร้างน้อยเสริมด้วยการกินคอลลาเจน ใช่ไหมฮะโดนทำลายเยอะต้องลดการทำลายของเม็ดเลือดขาว Undenature Type 2 ที่เราเนี่ยหรือ UC2 เนี่ยจะมีผลต่อเม็ดเลือดขาวให้ลดการทำลายข้อลง นี่คือกลไกสำคัญเราเลยกินไว้เพื่อลดการทำลายข้อและกินร่วมกับคอลลาเจนเดิมได้ทุกแบบ ปกติพอเราอายุเกิน30ปีคนเราเริ่มแก่จริงๆเราก็แก่ตั้งแต่อายุ30 35มันก็ค่อยๆเริ่มเสื่อมไปนะฮะแล้วก็ในคอลลาเจน type 2เนี่ยมันจะมีสิ่งสำคัญที่เรียกว่า epitopes นะฮะ epitopes เนี่ยมันจะพบใน undenature collagen type 2 เท่านั้นแล้วมันจะไปส่งสัญญาณให้เม็ดเลือดขาวชนิด T cell หยุดการทำลายกระดูกอ่อนของข้อคอลลาเจนทั้งหมดที่เรามีเนี่ยไม่เคยมีใครมีการวิจัยว่ามี epitope เลยไม่ว่าจะมาจากหอยไม่ว่าจะมาจากปลาแซลมอนคอลลาเจนจากปลาทะเลลึกไม่มีเลยมีคอลลาเจน undenature type 2 เท่านั้นที่มีการวิจัยว่ามี epitope และ epitope เนี่ยลดการทำลายของเม็ดเลือดขาวให้ลดการทำลายข้อนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวพิเศษสุดจริงๆนะฮะมาดูเขาปกติเนี่ยสมมติเรากระดูกอ่อนเราเหมือนถังน้ำเนี่ยนะฮะ เวลาเรากินคอลลาเจนก็เหมือนเติมน้ำเข้าไปในถัง แต่ถังมันรั่วเพราะโดนทำลายด้วยเม็ดเลือดขาวเจาะรูเอาไว้ นะฮะ ตัวนี้นี่ก็จะลดการทำลาย ทำให้เหมือนกับไปอุดรูรั่วเอาไว้ทำให้คอลลาเจนที่เรากินเนี่ยไปซ่อมแซมได้เร็วขึ้น เราเลยใช้คู่กับคอลลาเจนธรรมดาได้ทุกแบบ นี่คือเรื่องง่ายๆของ UC2 นะฮะเราก็สามารถจะทานวันละ1เม็ดหลังอาหารเช้า หรือจะเป็นหลังอาหารเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ ถ้าเราทานเม็ดหนึ่งก็ได้20 ถ้าเกิดเราทานมากก็ได้40 เดี๋ยวมาดูงานวิจัยกันนะฮะ
เดี๋ยวนะคะคุณหมอตั้มถอยไปนิดนึงนะคะหมอชอบรูปนี้มากนะคะเป็นรูปที่น่ารักแล้วก็อธิบายและเข้าใจง่ายเจ้าถังสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนกับว่าในชีวิตของเราเนี่ยตอนที่เรายังเด็กๆอยู่เนี่ยเราจะมีคอลลาเจนเต็มเปี่ยมแล้วก็ไม่มีการทำลายด้วยแต่พอเราแก่นะคะ เราเติมคอลลาเจนเข้าไปเหมือนไขก๊อกเข้าไปซึ่งเราก็ต้องเติมเราก็เติมด้วยคอลลาเจนที่เรามีทั้ง SOP คอลลาเจน Rose Whitening คอลลาเจน Max ที่เรามีเติมเข้าไปแต่มันมีรูรั่วเพราะมันมีการทำลายนะคะมันก็เหมือนใส่เข้าไปไหลทิ้งเพราะฉะนั้นพอเรามี UC2 เนี่ย UCT ก็จะไปอุดรูรั่วข้างล่าง แต่เราก็ยังต้องกินคอลลาเจนที่เราเคยกินเพื่อเติมข้างบนเข้าไปนึกออกไหมคะนี่คือเหตุผลที่ว่าให้กิน
สอบถามข้อมูล โทร 0625245464 สวัสดี